ปึ๊บยกขึ้นมาปึ๊บหนึ่ง
สองครับ
อ๋อปลาไข่อองจริงด้วยโอ้อยู่ข้างล่าง
บอกแล้วมันอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยดีแล้วครู
ทำไมมันดูไม่มีอะไรเลยโอ้ เฮ้ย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 ตะเพียนจะหลุดจะหลุดจะหลุด เฮ้ยจะหลุดจะหลุดโอ้มาไงก่อน
สองตัว
เฮ้ย
ปลากระทิงก็โดนว้าว
โดนเหรอไหนอะ
เนี่ยปลากระทิงแล้วปลาไข่ออง
ไข่อองดิ
นี่
อ๋อนี่นี่นี่โอ้รอบนี้แจมอยู่ครับ
ไปไม่ได้
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้นะครับ อ๋อลืม <laughs> เอาเดี๋ยวผมจะมาพาย
ไม่ครับ โอ้คุณลืมผมแล้ว
อันนี้ช่องอะไรนะ
จุงซา
จอ จูซาเนี่ยผมจะมาทายเขาลากแน่งเนาะเมื่อก่อนกับจะมีอย่างนั้นครับมีแค่แน่งกับแกลลอน
ใช่
ติ
ง่ายๆเลย
ดปลายส่วนหนึ่งของแน่งไว้ที่แกลลอนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวมาดูครับว่าเขาจะลากแน่งจะได้ผมบอกเลยผมหันแล้วผมชอบมากเลย แล้วป่าที่ได้นี่ส่วนใหญ่นี่มันจะเป็นพวกป่าลาดนะครับป่าลาดป่ากระทิงครับ
ใช่
อันนี้ใช้แน่งกี่เซนก็
3.5
อันนี้แน่ง3 เซนเกิงนะครับนี่ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลุ้นครับว่าวันนี้จะจูซาจะได้ป่าหน้ากอแต่รอบ
ครับ คุณไม่ไปไหมครับ
ไปดิ
ออกไปก็ขึ้นเนี่ย <laughs> โอ้ย
<laughs> โอเค รอบล่าสุดนี้ได้ไปกิโลครับ
คุณไม่ขึ้นเรือเลย รอบหนึ่งครับ ไม่แน่ใจ
นี่ปล่อยแล้วครับ เนี่ย
แต่บางทีมันก็ได้เยอะนะครับแต่ว่าช่วงนี้เขามาหาบ่อยแล้ว
ปล่อยสาย ใช่
น่าจะน้อยลง
เรามาช้าไป เนี่ยปล่อยแกลลอน
เรามาช้าไปหรือเปล่า
ก็ปล่อยแน่งลงไปเลยครับเนี่ย นี่ปล่อยลงไปเลย
มันจะชอบติดด้วยนะ ในนี้
แต่รู้สึกว่าเหมือนก่อนหน้านี้ก็จะมีคนมาลากก่อนหน้านี้นะครับ
ไม่เป็นไร มันต้องมีสักตัวแหละ
<laughs> ตัวเดียวเองเหรอ
อ้าว
<laughs> นี่ครับ เอาตำแหน่งก่อน
นู่นน่ะมีคนรอก่อนแล้วโอ้ยอีกไกลนู่นน่ะ
อ๋อเข้าไปแล้วเราตามสอง แน่งอาจจะคนละเบอร์กัน
ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้แม่งเบอร์เดียวกันแล้ว
ไม่ใช้อันใหญ่ๆจะได้ตัวใหญ่ๆ
โอ้ ยังไม่โดนเนี่ยครับ
เอ้าเราโดนทีนึงเอาตัวใหญ่เลย ตัวเท่าแขนเท่าแขนเงี้ย5 เซนอย่างเงี้ย
กูมั่นใจแค่ไหนว่ามันจะโดนนะผมมาลงรอบที่แล้วนี้ไม่ได้สักโตเลย
อ้าวเหรอ
ได้แต่ ปลาไข่ออง
ปล่อยแนงไปแล้วครับเนี่ยป่าอยู่พุ่นนะครับป่าแกร้อนตะกี้ แต่ว่าจะปล่อยแนงไปเรื่อยๆครับ
วันนี้นั่งชิวๆครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย
เดี๋ยวมารอรุ่นอย่างเดียวครับเนี่ยก็ปล่อยน้ำไหลไป ไหลไปยาวๆเลยครับ
เนี่ยแต่ละน้ำ
โอ้ได้บอกว่าลึก
ถึงตรงนี้
อ้าวเหรอ
แต่เนี่ย
โอ้น้ำตื้นนี่มา
ตื้นดิแถวนี้ตื้น
โอ้ นี่หมายดำตกนะครับเนี่ย <laughs> หินใหญ่เนี่ยโอ้ยังโม้เลยเนี่ย
<laughs> ถ้าน้ำ
โอ้ใช่เลยเนี่ย
ตอนแรกนี่น้ำเกิดใสแล้ว
เกือบมาแล้วใช่ไหมเกือบมาแล้วใช่ไหม
ฝนตก 2-3 วันนี่โอ้โห
โอ้โหซิด
ขุ่นเลย
ตอนนี้เขารออย่างเดียวเลยนะครับ พูดครับแกร้อนอยู่กลางครับ
ลงมาสกายแล้วเพิ่งดึงมือตรงนี้
โอเคครับตอนนี้ได้เวลาเก็บเบ็ดแล้วนะครับเก็บเบ็ดเลย
โอ
<laughs> เก็บแน่งค้รับเก็บแน่ง
ไปแล้วคุณธง
ลุ้นครับลุ้นลุ้น โดนมาโดน
นู่นมันติดแล้วฝั่งนู้นน่ะ
อ๋อ
แถวๆนี้โอ้พอดีเลยมันติดมันชอบติดแถวนี้อยู่แล้ว นั่นไง
มีไหม
นี่ไปหมดเลย
โอ้นี่มาแล้ว
อันนี้กระทิงจุด
โอ้มาแล้วครับตัวแรกครับนี่กระทิงจุดครับ นี่ 3 เซนเกิง
ตัวแรก
กระทิงจุดตัวที่หนึ่ง
โอ้ยสองตัวอันนี้ปลากระทิง ปลากระทิงโอ้เกือบหลุดแล้วมั้ง
ปลาธรรมดา รู้ยัง
หลุดแล้วตัวมันเล็กเกิน
โอ้
มันโดนไม่ค่อยได้ โอ้ตะไคร่ติด
วันหนึ่งนี่หลัก ฮะตะข่ายติด
แน่นติด ใช่นู่นน่ะ
เรียบร้อย
คนหนักเลยอะไร พังก็ซ่อมอ่ะ
<laughs> มาสอง ได้หนึ่งแล้วก็เงียบจิ๊บเลยตอนนี้
ไม่บางทีมันอยู่ข้างล่างนู่นนะเรามองไม่เห็นไง
<laughs>
โอ้มีไม้ด้วย ตัวเดียวแล้ว
มาหนึ่งตัว ไม่เป็นไร
โอ้มีเศษไม้เยอะมาก
โหเรือมาพอดีเลย
เหลือใหญ่ด้วย
เสียงดังเรือ
ไม่เป็นไร ธรรมชาติ
<laughs> อย่าบอกนะ
นี่ ตัวนี้ตัวหนึ่ง
จริง <laughs> จริงไหมครับ
ทงตัวนี้ตัวหนึ่ง บอกแล้วตัวนี้ตัวหนึ่ง ใหญ่มาก
โหเรือ จังหวะเรือมาพอดีเลย เสียงมันดังเสียงมันเข้ากล้อง
ไม่เป็นไรสบายใจได้ ตัวเดียวแล้วครับ
น่าจะ
สองตัวหลุดไปตัวหนึ่ง หมดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรยังมี
<laughs> รอบแรก ไหนลองโชว์ฮึบ
รอบแรกตัวเดียว เฮ้ยสองตัว
ไหน โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่
นี่ไง
โอเคครับนี่รอบแรกปลาที่ได้เนี่ยครับเป็นปลากระทิงจุดนะครับ โอ้รอบแรกถือว่าได้2ตัวครับเห็นไหมเรามารอลุ้นรอบต่อไป
ใช่แล้ว
<laughs> จังว่าเรือผ่านเนี่ยขอ ชิดกล้องก่อนนะครับเสียงมันดัง รอบต่อไปอาจจะได้ดีกว่านี้ครับ
ใช่ใช่ใช่
<coughs> รอบแรกเนี่ยวิธีลากปลากระทิงครับเขาใช้วิธีนี้นะครับ
ง่าย
ง่ายง่ายได้ตัวโอเคเดี๋ยวปิดกล้องครับเสียงเรือเข้ามาแล้ว มา ลงไม้รอบ2ครับ รอบนี้ก็คลายไม้ลงเลยนะครับ งานประมาณมันรุ่นกัน
นี่ซื้อมาใหม่ๆเลย
<laughs>
คุณโทรมาเปิดแล้ว
ไม่คลายไม้มาเปิด รอบแรกตะกี้ได้ไป2ตัวนะครับอย่างมารุ่นรอบ2ครับว่าจะได้กี่ตัว แต่ละรอบนี้เขาก็จะปล่อยแน่งไหลไปไกลพอสมควรครับประมาณพูดละ200-300 เมตรครับ ช่วงนี้คือคนเขามาซ่อไหลแล้วครับมันก็เลยไม่ค่อยโดนครับ เอามาซ้ำ ห้อยเก่าเขาเนาะ
ใช่
มารุ่นรอบ2ครับ ขายใหม่ขายใหม่
ใช่ไหม
มาพอรอบ2ครับ
รอบนี้เงียบ
<laughs> รอบแรกได้ไป2ตัว
มาดูรอบนี้กัน
มีไหมมีตึกตึกไหม
ไม่ตึบเลย เงียบกริบ ต้องมีสักตัวเลยมั้ง มาคุณผู้ชม ต้องมีสักตัวเลยมั้ง
หวังอยู่ เงียบไปนะ <laughs> มันดูเงียบไปนะ
เงียบแกรบเลย
หมดแล้วมั้งปลาเนี่ย
มันไม่หมด มันกลับไปนอนกับเมียอยู่ <laughs> เดี๋ยวเย็นๆนี้น่าจะออกมา น่าจะกลับไปกอดเมียเราพวกนี้ใช่ไหมครับ
มันมีนะ โอ้
ไปยังวะ
แน่งใหม่นะเนี่ยแน่งใหม่นะเนี่ย
ไปยังวะ ไปยังวะครู
ไม่รู้
ปลา
มีเหรอ
อย่างวะเนี่ย โอ้มันดึงไหลตัวอยู่นะ มันดึงตึกตึกนี่ปลาเหนียวมากู อาจจะเป็นปลา ไข่ออง ปลาเพียง ใช่ไหมครู นี่ไงครู
ไม่รู้โอ้มาละ
ใช้สวยไหมครู
มาแล้วครับหนึ่งตัว
เนี่ย
โอ้ตัวนี้ใหญ่
ใหญ่ ต้องใหญ่สิครู
มีอีกไหม
มันโดนฝันนี่ไงมันก็เลยไม่ขยับ ใช่ไหม ใช่ไหมครู
ใช่มาดูที่มีกี่ตัว ปึ๊บยกขึ้นมาปึ๊บหนึ่ง
สองครับ
อ๋อปลาไข่อองจริงด้วยโอ้อยู่ข้างล่าง
บอกแล้วมันอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่าง
กี่ตัวครับ
โอ้รอบนี้ได้หลายตัวเลยครับนี่
3-4 ตัว
โอ้ใหญ่ๆเลย
ถือว่าน้อย
เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บไม้ก่อน
สำหรับผมนะถือว่าน้อย เยอะไหมสำหรับครูนี่เยอะไหม
ถือว่าโอเคถือว่าไม่พลาด
ดีกว่าไปนั่งตกเป็นชั่วโมงนึงเลย
แน่แน่แน่
<laughs>
นี่ครับ โอ้รอบนี้ได้ไม้ทั้งหมด5 ตัวครับปลาทิ้งจุด3 ตัวไข่อองแฮม2 ตัว โอ้ตัวงามๆครับดู นี่กระทิงจุด
ใส่สวยไหม สองโต
แน่ง3 เซนเกิง โอ้นึกว่ามาได้แล้วรอบนี้ดีกว่ารอบแรกครับรอบแรกได้ไป2 ตัวครับรอบนี้ได้ไป5 ตัวครับ โอเคเก็บปลาก่อน โอ้บอกไม่ได้ เรียบร้อย
โดนต่อครับ
เสร็ จพอดี
หมดแล้วเหรอ เร็วแท้
มา ได้เวลารอบที่3
มา จะได้หรือเปล่า
10 ตัว
ไม่รู้เลย มันยังไม่ได้เดือดเลย แต่แถวนี้น้ำตึง น้ำตึงเลย ติดแล้วตอนนั้นเนี่ย
นะครับ ลุ้นพร้อมกันครับ
ไข่ใหม่ด้วยติดแล้ว
ฮะ
นู่นน่ะติดแล้วไง
อ๋อหมายถึงว่าติดกิ่งไม้
ใช่ โอ้หลุดแล้ว ดีด้วย
นี่เมื่อกี้บอกดิ้น พานบอกว่าดิ้น จะมีไหมเนาะ
น่าจะมีอยู่
น่าจะ
น่าจะ
ตอนนี้ยังไม่เห็นสักตัว เอาละ <laughs>
ลุ้นลุ้น
เงียบกริบอีกแล้ว
ลุ้นลุ้น ไอตัวที่โดนเมื่อกี้นี่ไม่ใช่ปลากระทิงหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นปลา เพียง
ก็เลยไม่ติด
อ้าว ติด ไม่ติดปลานะแต่ติด
เนาะติดตรงนี้หลุดละ
ถ้าไม่หลุดนี่พันหมด หายจริงไว้ตัวที่ดึงเมื่อกี้ นั่นไง
ไม่มีอะไรเลย
วันนี้นี่ แต่จริงเงี้ยเลยครับ โอ้ดูตัวนี้ตัวหนึ่ง
โอ
ป้ลากระทิง
อันนี้ไม่ใช่กระทิงจุด
แต่เป็นแค่ปลากระทิง
ทิงพม่า อย่างน้อยมีหนึ่งตัว
ตัวเดียวแล้วกู
<laughs> ไม่รู้
อุตส่าห์ล่อมาสกายเลย
ปึ๊บ ยกขึ้นมาปุ๊บ
ติดปลาอยู่ตุ๊บ
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห รอบนี้ได้ตัวเดียวนะครับ
เอาไงล่ะทีนี้
กระทิง เดี๋ยวนี่กระทิงพม่าครับดูลาย เดี๋ยว โห กระทิงจุดหายหมดละนี่ครับ ตัวนี้กระทิงพม่านะครับนี่ดูลายกระทิงนี่ลายมัน คนละอย่างกับกระทิงจุดนะครับ
ใช่
ลายสวยเหมือนกันนะครับ โอ้รอบนี้ได้มาตัวเดียวครับยิ่งหลากยิ่งได้น้อยครับ เพราะอย่างที่บอกครับคนเขาหลากหลายครับช่วงนี้ก็เลยบ่ค่อยโดน
หนอ
เขามาจ้าไป
เอามาช้าไป
โอ้ได้หนึ่งตัวกระทิงพม่านี่ดู
รู้หรือเปล่า ได้เพลงสักเพลงแล้ว
<laughs> ดูลายชัด ชัดหรือเปล่าวะไม่ค่อยชัดนี่ โอเคหนึ่งตัว <laughs> ไม่แห้วไม่แห้ว
เอาไหม เอาไหม
น่าจะหมดแล้วมั้งปลา
เอา ไอตัวนี้นี่
ทีมพม่ามุดใหญ่เลย มา
มา
<coughs> รอบติดซีครับ มีลุ้นไหม
ไม่รู้น่าจะมีอยู่
<laughs>
ไม่รู้อย่างเดียว
ลุ้นไว้ก่อน เวลาถ่ายนี่โอ้โห
ทำไมครับ
นี่ครับเวลาเอาซ่อป่านะครับ ได้ห้องมาได้ห้อง
แต่ส่วนใหญ่นี่ผมมาได้นะ
แน่ <laughs> ทำไมวันนี้ไม่ได้
<laughs> ไม่รู้อ่ะน่าจะเกี่ยวกับน้ำนะน้ำมันขุ่นนิดนึง
ฝนมันตก
ใช่
น้ำมันก็เลยขุ่น โอ้โห
ว้าว ติดปลา
ติดเป็นกระจุกเลย แม่ล้นครับล้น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  สักตัวหนึ่งก็ยังดี
ใช่ เอาสองตัวไป <laughs>
ดูนิ่งๆ
นิ่งมากเลยนะคุณนะ อันนี้ทีนี้มันต้องดูแบบยึกยึกยึก อันนี้
ไม่มีสักยึกเลย
เงียบ
มีไหมเนี่ยดูเงียบจริงๆนั่นนะ
ใช่เงียบจริงๆเลย เงียบจริงๆเลยอะครู ไม่ดื้อเลย
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่าโดนแล้ว อย่าบอกนะ
ยกขึ้นมาฟึบ มา
เฮ้ยดีแล้วครู
ทำไมมันดูไม่มีอะไรเลยโอ้ เฮ้ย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 ตะเพียนจะหลุดจะหลุดจะหลุด เฮ้ยจะหลุดจะหลุดโอ้มาไงก่อน
สองตัว
เฮ้ย
ปลากระทิงก็โดนว้าว
โดนเหรอไหนอะ
เนี่ยปลากระทิงแล้วปลาไข่ออง
ไข่อ้องดิ
นี่
อ๋อนี่นี่นี่โอ้รอบนี้แจมอยู่ครับ
เกลือนะ
ไอ้ตัวนี้ติดหลังเฉย
เกลือนะคุณนะ
ครับอันนี้ภาคสารวินนะครับนี่ ที่จริงมันไม่ได้ติดแบบติดหัวเนี่ยเอ้ามายังไงก่อน อ้าวรอบนี้ เหมือนมาโดนครับ เห็นนิ่งๆก็โดนเฉย ปลาไข่ออง2ตัวตะภาค2ตัว แล้วก็ทิ้งจุดแถม1ตัวครับ เหมือนมาโดนแต่โดนว่ะ โอ้รอบนี้ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เหมือนนึกว่าจะไม่ได้แล้ว
ใช้สวยเลยนะ
สภาพ ฝ่ามือไม่ได้ติดหัว ติดไอติดเงี้ยงหลังอ่ะ
คลิป ยิ่งหลัง
ไอตัวนี้ติดหัวนิดเดียวน่าจะเป็นฝูงมาพอดีเนาะ
ใช่
โดนฝูงป่าพอดี เฮ้ยรอบนี้ถือว่าแจมอยู่ครับ แกะ <coughs> ครับรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ มาลุ้นนะครับรอบสุดท้ายได้มันได้ รอบตะกี้นี่ยังแจม มันเหมือนมาได้ป่านะครับแต่ยกขึ้นมาแล้วปรากฏว่ามีป่าติดครับ โอ้โหน้ำก็ตื้น
ดีมากดีมาก
น้ำดูน้ำนะดูระดับนะโอ้โห น้ำยังตื้นอ่ะ นี่คือความชำนาญในการขับเรือ มือข้างหนึ่งก็ปล่อยแน่ง มือแหมข้างหนึ่งก็ พายเรือ ส่วนผมเหรอครับทำอะไรไม่ได้ถ่ายคลิปอย่างเดียว
ทำได้อยู่กูเอาเก็บปลาไง
อ๋อแกะปลา ก็ชำนาญอยู่นะเคยหาปลาด้วยดักแน่งอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่หาละ แม่น้ำเมยนี่ดักแน่งไม่ติดเลย มาลุ้นรอบสุดท้าย โอเคครับ มาลุ้นกันรอบสุดท้าย หมายหลังบ้านผม
ไม่ รู้สึกว่าไม่ดึงมือสักโตเลย
ไม่ดึงมือเลยเหรอ
เมื่อกี้อ่ะ แต่น่าจะมีเลยมั้ง
น่าจะ
ตัวละโล โลครึ่ง ครึ่งโลครึ่งขีด
แต่แถวนี้นี่เรือเยอะขนาด รอลุ้นไปพร้อมกัน เงียบอีกแล้ว
เฮ้ย นี่ไง
เฮ้ยมาแล้ว
สองโตคุณธง
ไหนสองตัวไหน
นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวนี้ตัวหนึ่ง สองโตแล้วนะนี่
เฮ้ยเขาท่าว่ะ ต่อต่อต่อ
ไม่น่าไปไกลเลยเนาะ
ต่อต่อต่อ
มีไหม
เฮ้ยทำไมมีแค่สองตัว
หรือว่ามันมีแค่สองตัวเหรอ
สงสัย
ตัวนี้นี่ไม่ดื้อเลย
มีโอกาสที่จะมีแค่สองตัว
สอบผมเมียหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยน้ำแรงขึ้นแล้วอ่ะ
<laughs> รีบเก็บ
รีบเก็บแล้ว
ไม่ทันละ
สามโต ใช้เฮแล้ว คุณโทเห็นไหม
ยังรอลุ้นอยู่เนี่ย
ผมเห็นนะ
เก็บก่อนเก็บก่อน
แต่ผมเห็นนะเนี่ย ตัวน้อยๆเนี่ย
โอ้สาม ปึ๊บไปละเรือ ปึ๊บ
เอาสามตัว คุณโท
โอเค รอบนี้ได้3ตัวครับรอบสุดท้ายละ
เราสุดท้ายละ
ถือว่าก็ยังดีอยู่ครับ นี่3ตัวนี้เป็นกระทิงจุดบนเลย โอ้หมานอยู่ครับหมานอยู่ โอเค
ถ้าตกทีเดียวได้สามตัวนี่หมันไหมครับ
โอ้หมานกว่า
<laughs> มันกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ ติดทีเดียว3ตัว โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็น่าจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ
คุณไม่ดูกันเลยครับ
นี่กระทิงจุด ดูลายมัน
ลายสวยเลย
นี่คือปลาที่ได้วันนี้นี่ครับ นี่กระทิงจุด ตะภาคสารวินนี่แกมส้มๆกระทิงพม่านี่มาหมดครับ ถือว่าได้ลายอยู่ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะขอจบเพียงเท่านี้แต่แล้วครับ ครับ สวัสดีครับ
แล้วขอถุงมือหน่อย
ปวดปลาใช่ไหม ปุ๊บ ข้างเดียวหรือสองข้าง
ข้างเดียว
โอเคปึ๊บนี่